ทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาร์เจนตินา สี่สิบห้า วัน เพื่อพัฒนาทีมสู่พาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยอันดับ หก ของโลกเดินทางไปกรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินาเพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม รวมระยะเวลา สี่สิบห้า วัน เพื่อวางแผนเก็บตัวฝึกซ้อมระยะยาว เตรียมความพร้อมเข้าร่วมแข่งขันรายการใหญ่ เมนส์บายฟุตบอลคัพ แทนโก้ สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พบกับ สาม ชาติชั้นนำของโลกได้แก่อาร์เจนตินาเจ้าภาพและรองแชมป์พาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ฝรั่งเศสแชมป์พาราลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และเยอรมนีอันดับ สอง ของทวีปยุโรป โดยหลังจบการแข่งขันทีมชาติไทยจะยังคงเก็บตัวฝึกซ้อมต่อไปจนถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อศึกษาแท็กติกและเทคนิคกับมาร์ตินเดมอนเต้และเจแมนมาเกส สองโค้ชชาวอาร์เจนตินาที่สร้างทีมไทยคว้ารองแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทางสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยมีเป้าหมายสำคัญ คือการเตรียมทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทยในระยะยาว เพื่อต่อยอดสู่รายการใหญ่ในอนาคต ทั้งเอเชียนพาราเกม สองพันยี่สิบหก ที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น และพาราลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่ แอล เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไป